รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียง AD
D-มีดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราในรายการ D-มีดี รายการดีๆเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อครับที่จะทำให้คนพิการและคนทั่วไปใช้ประโยชน์จากสื่อได้อย่างรู้เท่าทันครับ สนับสนุนโดยกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะครับ
ในวันนี้นะครับต้องขอบอกน้องปาล์มเลยว่ารายการตอนนี้พิเศษมากๆสำหรับผมเลยนะครับ
ทำไมล่ะครับพี่ต้นครับ
ก็เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เป็นคุณครูของผมเองครับ
ครับ
ครูท่านนี้เก่งมากๆเลยนะครับผมสามารถใช้ภาษามือได้เก่งพัฒนาตนเองได้ดี
ครับ
ได้เข้ามาอบรมเรื่องการผลิตสื่ออย่างรู้เท่าทัน จนสามารถยึดเป็นอาชีพ
ครับ
และต่อยอดส่งต่อให้คนอื่นได้เพราะได้รับการสนับสนุนได้รับการฝึกสอนจากคุณครูท่านนี้แหละครับ
ฮะ โอ้โหพี่ต้นครับพี่ต้นเกริ่นมาขนาดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมรวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยอยากรู้จักคุณครูของพี่ต้นท่านนี้แล้วล่ะครับ
ได้เลยครับและรายการของเราวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญของเรา ซึ่งเป็นคุณครูของผมที่โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆ
ครับ ครับ
วันนี้ท่านจะมาบอกวิธีการพัฒนาศักยภาพของคนพิการทางการได้ยินให้ได้รู้เท่าทันสื่อกันครับ
ครับ ครับพี่ต้นครับและสำหรับวันนี้นะฮะในตอนนี้นะครับเราจะนำเสนอเรื่องการพัฒนาศักยภาพคนพิการให้รู้เท่าทันสื่อครับซึ่งมีแขกรับเชิญถึง3คนด้วยกันท่านแรกเนี่ยเป็นคุณครูนะครับและอีก2ท่านเป็นลูกศิษย์คนเก่งซึ่งเป็นคนหูหนวกนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปพบกับแขกรับเชิญท่านแรกได้เลยครับครูคณาทิพย์ไพรพิบูลยกิจนะครับหรือว่าครูเกล้าจากโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆครับ และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราครับ ครูก้าวคณาทิพย์ไพรพิบูลยกิจ สวัสดีครูก้าวครับ
สวัสดีครับ
ครูก้าวครับก่อนอื่นต้องถามครูก้าวก่อนเลย ที่โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆครูก้าวสอนวิชาอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับครูก้าวนะครับจะสอนเกี่ยวกับทางด้านอาชีพครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีอาชีพต่างๆที่รับผิดชอบนะครับอย่างเช่นสอนทำอาหาร
ครับ
สอนชงกาแฟนะครับรวมไปถึงอาชีพที่เกี่ยวกับงานประดิษฐ์
ครับ
ก็อย่างเช่นทำเสื้อมัดย้อม
ฮะ
นะครับทำสอนปัดทอง
ครับ
และนอกจากนั้นก็จะมีเกี่ยวกับงานผลิตภัณฑ์สมุนไพรรวมถึงนวดแผนไทยด้วยครับ
ครับ ครับผม
คุณครูครับ นอกจากการเพิ่มศักยภาพให้น้องๆ ได้มีอาชีพแล้ว ยังมีการเพิ่มศักยภาพน้องๆ ในด้านอื่นอีกไหมครับ
ครับโรงเรียนของเราก็จัดกิจกรรมหลากหลายนะครับให้กับนักเรียนของเราอย่างเช่นการพาไป แข่งขันสะกดนิ้วมืออเมริกันนะครับหรือการทำไปร่วมกิจกรรมนะครับสิ่งประดิษฐ์สมองกลของคิดไบรท์
ครับ ฮะ ครับ
นะครับเหล่านี้แหละที่เราจัดให้รวมไปถึง งานคุณธรรมจริยธรรมนะครับซึ่งเราก็ได้รับรางวัลคุณธรรมระดับ2ดาวของสพท.มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ ครับผมและครูก้าวได้มาเริ่มต้นทำการอบรมการรู้เท่าทันสื่อให้กับนักเรียนที่โรงเรียนนี้เนี่ยเริ่มต้นได้ยังไงครับ
ครับจุดเริ่มต้นก็คือว่าเราได้รับ จดหมายเชิญ
ครับ
นะครับให้เข้าร่วมกิจกรรมแล้วเราก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กมีศักยภาพมากขึ้นทางด้านเกี่ยวกับการใช้สื่อ
ครับ ฮะ
นะครับจึงได้นำนักเรียนไป
คุณครูครับ พอจะเล่าตอนที่น้องๆเข้ามาอบรมการรู้เท่าทันสื่อ ให้พวกเราได้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า ตอนนั้นน้องๆเขาอบรมอย่างไรกันบ้างครับ
ครับสำหรับเนื้อหาที่ใช้ในการอบรมนะครับก็จะมีสอนให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักการวิเคราะห์สื่อ
ครับ
นะครับว่าสื่อนั้นเนี่ยมีวัตถุประสงค์อย่างไร
ครับ
แฝงทัศนคติหรือว่าค่านิยมอย่างไรนะครับในสิ่งที่ต้องการที่จะสื่อสารไปถึงผู้ที่รับชมสื่อตรงนี้นะครับซึ่ง
ครับ ครับ
เด็กหูหนวกที่เข้ารับการอบรมเนี่ยก็จะต้องเป็นคนที่กำหนดเอง
ฮะ ฮะ
นะครับ ทำทุกๆขั้นตอนด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
กำหนดเนื้อหา
ครับ
นะครับถ่ายทำตัดต่อ
ฮะ
นะครับ แล้วก็แสดงเป็นพิธีกรเองด้วย
ครับ อืม
ในทุกๆขั้นตอนหมดเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่า สื่อตรงนี้เนี่ยจะต้องเข้าใจไปถึงธรรมชาติ
ครับ
ของคนหูหนวก
อา
ซึ่งเป็นผู้รับสารโดยตรงนะครับ
ครับ
หลังจากที่น้องๆได้ผ่านการอบรมกันมาแล้ว น้องๆเขาสามารถนำมาต่อยอดอย่างไรได้บ้างครับ
ครับสำหรับที่โรงเรียนนะครับเราก็จะต่อยอดวิธีการนี้เนี่ยโดยการที่ให้นักเรียนที่ไปอบรมนะครับได้ออกมาเล่าเรื่อง
ครับ ฮะ
นะครับว่าไปอบรมที่ไหนอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรเรียนรู้อะไรมาบ้าง
ครับ อืม
ตรงนี้แหละจะทำให้เด็กๆที่เขาได้ดูได้เห็นที่เพื่อนมาเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
เกิดความสนใจ
อืม
มันเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเพื่อนก็อยากที่จะทำตามเพราะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่
ฮะ ครับ
น่าสนใจมีความรู้นะครับเกิดความกล้าที่จะแสดงออก
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีมีความมุ่งมั่นครับ
ครับ แล้วกระบวนการการสอนของตัวครูก้าวเองที่สอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องการรู้เท่าทันสื่อครูก้าวมีกระบวนการสอนยังไงครับ
ครับสำหรับกระบวนการสอนของครูนะครับก็คือว่าจะเปิดคลิปให้กับนักเรียนเนี่ยได้ดูนะครับแล้วก็จะพูดคุยกัน
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับ ดูซิว่านักเรียนของเรานั้นเนี่ย สามารถที่จะสรุปประเด็นได้ไหมนะครับ
ครับ
ว่าสื่อที่ดูเป็นข้อเท็จจริงหรือว่ามีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
ฮะ ครับ
เป็นสื่อที่ดีเป็นสื่อที่ไม่ดี
ครับ
แล้วก็มีเจตนารมณ์ของสื่อนั้นอย่างไรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ
ครับ
ก็จะเพิ่มเติมว่าเด็กเนี่ย ถ้าต้องการคลิปที่ดีเนี่ยคุณก็ควรจะต้องไปหาข้อมูล
ครับ
นะครับไปศึกษานะครับเพื่อที่จะสามารถที่จะ จัดทำคลิป นะครับจัดทำสื่อออกไปเนี่ยให้เป็นประโยชน์เราต้องการให้เด็กเนี่ยเป็นผู้ที่ส่งสารออกไป
ฮะ ครับ
มากกว่าที่จะเป็นผู้รับอย่างเดียวครับ
ครับผมครูครับคุณผู้ชมฮะจากที่ฟังครูก้าวพูดนะครับทำให้เราเห็นได้นะครับว่าการสอนให้เด็กรู้เท่าทันสื่อเนี่ยจะว่าง่ายเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายนะครับแต่ถ้าจะว่ายากเนี่ยก็ไม่ได้ยากจนเกินไปครับเราเพียงแค่ต้องมีกระบวนการการเรียนการสอนที่ถูกต้องนะครับรวมทั้งเปิดโอกาสให้กับนักเรียนเนี่ยได้ใช้ความคิดของตัวเองวิเคราะห์นะครับผมว่าอะไรถูกอะไรผิดนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเรามีเกร็ดรู้ทันสื่อครับเรื่องการรู้เท่าทันสื่อมาฝากกันไปชมพร้อมกันครับ
การพัฒนาทักษะการรู้เท่าทันสื่อเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มคนพิการที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร หลายๆ หน่วยงานก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ จึงจัดอบรมให้กับคนพิการเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการรู้เท่าทันสื่อ เพื่อให้เท่าเทียมกับคนทั่วๆไป เช่น กระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สำนักงานกสทช.เป็นต้นค่ะ เช่นเดียวกับรายการของเรานะคะ ที่มุ่งหวังให้ผู้ชมได้รับรู้และเข้าใจ ค่อยๆพัฒนาทักษะการเข้าถึง เข้าใจ เข้าร่วม ซึ่งสะท้อนความรอบด้านของทักษะในการรู้เท่าทันสื่อ อันหมายรวมถึงการรู้และความสามารถในการเข้าถึงสื่อต่างๆ ตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ แล้วก็เข้าถึงอย่างทั่วถึงและหลากหลาย นอกจากนี้ยังหมายถึงการเข้าใจก็คือการวิเคราะห์ การประเมินค่า การตีความ และการวิเคราะห์ว่าใครเป็นเจ้าของสื่อ ใครผลิตสื่อ มีค่านิยมอะไรที่แฝงมากับเนื้อหา และเขามีความมุ่งหวังอะไรนะคะ และสุดท้ายก็คือการเข้าไปมีส่วนร่วมนั่นเองค่ะ ก็คือการตระหนักถึงสิทธิเสรีภาพของตัวเองและเสียงของตัวเองในการที่จะเข้าไปขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง จากปัญหาที่เราเจอในกลุ่มหรือชุมชนของเรา โดยกลายเป็นพลเมืองที่ตื่นตัวนั่นเองค่ะ
แล้ววันนี้นะครับครูก้าวก็ไม่ได้มาคนเดียวครับยังพาน้องมาอีก2คนซึ่งเป็นศิษย์คนเก่งเลยครับของโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆสวัสดีน้องๆทั้งสองคนครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ
รบกวนน้องๆแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ดิฉันชื่อแพรสยาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแนน เคยมีประสบการณ์เข้าร่วมโครงการรู้เท่าทันสื่อ ซึ่งมีตัวแทนเข้าร่วมทั้งหมดถึง 16 ทีมค่ะ และดิฉันได้รับรางวัลชนะเลิศ ในนามของโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆค่ะ สำเร็จการศึกษาชั้นม.6 แล้วค่ะ และปัจจุบันดิฉันก็เป็นครูพี่เลี้ยงค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรดาพลฤทธิ์หรือแบมค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ก่อนหน้านี้เคยเข้าแข่งขันการสะกดนิ้วมือ ภาษามืออเมริกันได้ที่ 2 ค่ะ และหลังจากนั้นได้เข้าร่วมโครงการสิ่งประดิษฐ์สมองกลในระดับมัธยมต้น เป็นเครื่องเตือนภัยภายในบ้านสำหรับคนหูหนวกค่ะ
ต้องชมเลยนะครับว่าน้องทั้งสองคนเก่งมากๆครับแต่ละคนประวัติไม่ธรรมดาเลยนะครับเมื่อสักครู่น้องแนนบอกว่าเคยเข้าร่วมโครงการอบรมรู้เท่าทันสื่อและผลิตคลิปได้รับรางวัลมาเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรครับพวกเราขอชมคลิปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็คือคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรสยายานเจริญค่ะ ดิฉันมีขั้นตอนการออกกำลังกาย 3 ท่ามาให้ชม เชิญรับชมกันเลยนะคะ การออกกำลังกายท่าที่ 1 นะคะ เป็นการลดหน้าท้อง ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ การออกกำลังกายท่าที่ 2 เป็นการลดหน้าท้อง และในการออกกำลังกายท่าที่ 3 นะคะ จะทำให้ขาของเราเล็กและเรียวสวยนะคะ ดูคุณแพรสยามาสาธิตรวดเร็วและง่ายมากเลยนะคะ ใช่ค่ะ การออกกำลังกายเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะคะ และทำให้สุขภาพแข็งแรง อย่าลืมมาออกกำลังกายกันบ่อยๆนะคะ
ต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปที่จบไปเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับมีสาระที่ดีมากๆเลยครับ น้องแนนครับน้องแนนช่วยเล่าให้เราฟังถึงการอบรมที่ได้เข้าร่วมให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
สำหรับแนนนะคะ ตอนแรกก็รู้สึกว่ายากค่ะ เพราะเราจะต้องฝึกคิดวิเคราะห์ ไม่หลงเชื่อข้อมูลต่างๆ ง่าย ๆ และเราจะต้องแชร์เฉพาะข้อมูลที่เป็นจริงเท่านั้นค่ะ ส่วนข้อมูลที่ไม่จริงหรือมีปัญหา เราก็ต้องร้องเรียนไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบ รวมถึงการแจ้งเตือนให้คนอื่นๆ ว่าอย่าไปหลงเชื่อ ส่วนตัวนะคะ แนนชอบคลิปวิดีโอที่แนนได้ทำเพราะได้ทำเองทุกขั้นตอนเลย
ครับแล้วน้องแบมล่ะครับช่วยเล่าเรื่องโครงการที่ได้รับรางวัลให้ฟังหน่อยได้ไหมครับดูน่าสนใจมากๆเลย
สำหรับแบมนะคะ ก็สนใจวิทยาศาสตร์อยู่แล้วค่ะ ก็จะนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อช่วยคนหูหนวกค่ะ อย่างเครื่องเตือนอัคคีภัยนะคะสำหรับคนหูดีๆ ทั่วไป ก็จะเป็นสัญญาณเสียง คนหูหนวกก็จะไม่ได้ยิน ทีมมี 3 คนที่พวกหนูทำขึ้นมานะคะ เป็นเครื่องเตือนอัคคีภัยภายในบ้าน ก็จะเป็นสัญญาณเสียงที่เป็นไซเรนอยู่นอกบ้าน เป็นสัญญาณไฟภายในบ้าน แล้วก็มีข้อความเตือนที่โทรศัพท์มือถือด้วยค่ะ
น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ว่าแต่น้องแบมเองไม่เคยเข้าอบรมผลิตสื่อเลย แต่ว่าทำไมถึงสามารถทำคลิปออกมาเพื่อประกอบการใช้งานได้ล่ะครับ
คือหนูเห็นพี่ๆ อย่างพี่แนนนะคะ ได้มาเล่าให้หนูฟังถึงเรื่องของการทำคลิปผลิตสื่อ หนูก็เลยทำได้ค่ะ และคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ครับผมแหมคุณผู้ชมฮะได้ฟังแบบนี้แล้วนะครับผมได้เห็นถึงการสร้างแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเลยครับซึ่งเป็นการส่งต่อความรู้นะฮะให้รุ่นน้องเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองไปตามเรื่องที่แต่ละคนชอบได้นะครับรวมถึงยังได้เรียนรู้ถึงการใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดเรื่องราวสาระดีๆเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นอีกด้วยนะครับพี่ต้นครับได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยผมประทับใจศิษย์รุ่นน้องของพี่ต้นจริงๆเลยนะฮะ
พอได้ฟังแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับน้องๆรุ่นใหม่มากเหมือนกันนะครับ ฟังน้องๆเล่ามาขนาดนี้ ผมอยากจะเห็นคลิปแล้วก็ผลงานของน้องแบมแล้วล่ะครับ ซึ่งทางครูก้าวก็ได้นำมาให้เราชมกันด้วย ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
การใช้งานอุปกรณ์นี้ เราจะติดตั้งอุปกรณ์เหมือนในบ้านตัวอย่างหลังนี้ค่ะ โดยเราจะติดตั้งไว้ที่ห้องประกอบอาหารหรือห้องครัว ไฟแจ้งเตือนเมื่อมีแก๊สรั่ว ควันไฟ หรือไฟไหม้จะติดตั้งไว้ที่ห้องนอน ห้องพักผ่อนได้ตามที่ต้องการ ส่วนไฟฉุกเฉินที่มีเสียงดังจะติดไว้ที่ภายนอกบ้าน เพื่อให้เพื่อนบ้านหรือคนที่ได้ยินทราบว่ามีเหตุไฟไหม้และให้ความช่วยเหลือเราได้ค่ะ
โอ้โหครูก้าวครับลูกศิษย์ครูก้าวนี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะเก่งมากๆเลยทีเดียวแต่ผมอยากรู้ว่าน้องๆทั้งสองคนเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงสื่อได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับคือโดยปกติแล้วนะครับกลุ่มของคนหูหนวกเนี่ยเขาจะ
ฮะ
เข้าถึงสื่อได้เป็นอย่างมากมีความคล่องตัว
ครับ
นะครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยเขาเก่งกว่าเราด้วยซ้ำนะครับอันนี้ต้องยอมรับ
อ่า ครับ
เราก็ต้องแนะนำนะครับ
ฮะ
ตักเตือนซะมากกว่าว่าให้เขามองสื่ออย่างไรเนี่ยถึงจะถูกควร
ครับ
สื่อใดที่ไม่ถูกต้องนะครับแต่เราจะไม่พยายามชี้ชัดหรือว่าไปเจาะจงไประบุว่า
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นการสอนให้เท่าทันสื่อ
อืม
นะครับเราจะไม่บอกลักษณะนั้นแต่เราจะบูรณาการการสอน
ครับ ครับ
นะครับให้เขาเกิดความเท่าทันสื่อด้วยตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่ออาชีพนะครับคุณธรรมหรือว่าความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็พยายามดึงศักยภาพของเขาเนี่ยออกมาให้เขาใช้ศักยภาพของเขาให้มากที่สุดครับ
ครับ ครับผมครูฮะ สำหรับภารกิจของเราในวันนี้นะครับเราจะชวนให้น้องแนนและก็น้องแบมนะครับใช้ทักษะที่มีครับผลิตสื่อที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนพิการทุกคนดึงเอาศักยภาพที่ตัวเองมีออกมาใช้นะครับผมและเราก็จะมีครูก้าวเนี่ยคอยให้คำแนะนำพวกเราและก็น้องๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นในช่วงหน้าอยากให้คุณผู้ชมมาช่วยลุ้นและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำภารกิจนี้ให้สำเร็จและผ่านไปได้ด้วยนะครับ
D-มีดี D-มีดี
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการครับในช่วงที่แล้วเราก็ได้พูดคุยกับครูก้าวน้องแนนแล้วก็น้องแบมจากโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งครูก้าวก็เล่าให้เราฟังครับว่าทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการเสริมสร้างศักยภาพให้กับนักเรียนนะครับในเรื่องการรู้เท่าทันสื่อแล้วก็ทักษะด้านอื่นๆด้วยครับ
ส่วนภารกิจของเราในวันนี้ ก็เกี่ยวกับการผลิตคลิปวิดีโอสั้น และจะได้เห็นกระบวนการผลิตคลิป เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนพิการ
ครับ
ได้รับรู้ว่าเราสามารถนำความชอบ และศักยภาพที่เรามี
ครับ
มาสร้างคุณค่าให้กับตัวเรา และเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ ซึ่งจะนำไปสู่การรู้เท่าทันสื่อครับ
ครับผมสำหรับภารกิจนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าการผลิตคลิปวิดีโอสั้นที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นของน้องๆทั้งสองคนเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปประเด็นการรู้เท่าทันสื่อหลังจากจบภารกิจเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันได้เลยครับ ในตอนนี้นะครับครูก้าวน้องแนนและน้องแบมนะครับก็ได้หารือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าใครจะทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับทำคลิปอะไรนะฮะเป็นการวางแผนเตรียมเนื้อหา ซึ่งเป็นขั้นตอนของการเตรียมการผลิตนั่นเองครับครูก้าวครับแล้วตกลงว่าเราจะสื่อเรื่องนี้ออกมาอย่างไรดีครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะให้น้องแบม
ครับ ครับ
นะครับเป็นคนถ่ายคลิป
ฮะ
นะครับแล้วก็จะให้น้องแนนนะครับเป็นตัวอย่างของคนสร้างแรงบันดาลใจ
ครับ
โดยที่ว่าผมนะครับ
ฮะ
คุณปาล์มแล้วก็คุณต้นนะครับก็จะเป็นผู้ที่ตั้งคำถามเปิดเรื่องนี้นะครับก็ขอรบกวนพิธีกรทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับ ครับ ครับผม โอ้โหยินดีมากๆเลยครับครูครับไม่ปฏิเสธเลยครับโอเคครับงั้นเราไปเริ่มต้นทำภารกิจกันได้เลยครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็ทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปชมผลงานคลิปวิดีโอสั้นสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนพิการได้เข้าใจศักยภาพและความชอบของตนเองจากน้องๆโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆกันได้เลยครับ
คนพิการมีความสามารถมากกว่าที่หลายคนคิด
คุณทุกคนก็จะสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้
ปลุกความชอบและศักยภาพที่มีในตัว
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแพรสยายานเจริญหรือแนนนะคะ ทางโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆได้ส่งดิฉันเข้าร่วมอบรมการรู้เท่าทันสื่อร่วมกับสถาบันอื่นๆ และในงานอบรมนี้ ดิฉันได้ผลิตคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่สื่อสารสำหรับคนหูหนวกโดยเฉพาะ เพราะดิฉันเป็นคนชอบออกกำลังกายมากๆค่ะ และวิดีโอนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ดิฉันรู้สึกภูมิใจมากที่ได้ผลิตสื่อที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ดิฉันทำได้ คุณก็ทำได้ เริ่มจากถามตัวเองก่อนนะคะ ว่าคุณชอบอะไร
ตอนนี้เราก็ได้ชมคลิปผลงานของน้องๆกันไปแล้วนะครับ วันนี้น้องทั้งสองคนได้แสดงให้เราเห็นถึงความสามารถในการเป็นผู้ผลิตสื่อที่ดี ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราชมคลิปวิดีโอสั้นที่น้องๆผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยากจะชวนทุกคนครับมาวิเคราะห์กันดูว่าเราสามารถจะรู้เท่าทันสื่อที่เราผลิตออกมาชิ้นนี้ได้อย่างไรนะครับซึ่งปกติแล้วเวลาที่เราจะวิเคราะห์สื่อนะครับเราก็ต้องเริ่มจากอย่างแรกก็คือว่าใครเป็นเจ้าของสื่อใครผลิตค่านิยมที่แฝงมากับสื่อคืออะไรนะครับผู้ผลิตหวังประโยชน์อะไรจากเรา ดีไม่ดีอย่างไร สังเกตได้อย่างไร ผลิตภายใต้ข้อจำกัดใด และเราควรเชื่อถือไหมนะครับ เริ่มจากคำถามแรกกันก่อน สื่อนี้ใครเป็นเจ้าของครับ
สำหรับเจ้าของสื่อชิ้นนี้นะครับ เนื่องจากเป็นโจทย์ภารกิจที่ทางรายการมอบหมายให้ทำ เจ้าของสื่อก็คือรายการ D-มีดีครับ
สำหรับในส่วนของผู้ผลิตก็คือพวกดิฉันทำกันเองค่ะ แบมเป็นผู้ถ่ายวิดีโอ ส่วนดิฉันเป็นนักแสดงค่ะ เราต้องการทำคลิปเพื่อโชว์ให้เห็นถึงศักยภาพของคนพิการ และเป็นแรงบันดาลใจ ให้คนพิการลุกขึ้นมาเพื่อทำสื่อได้ด้วยตัวเอง ตามความถนัดและความชอบของตนเองค่ะ
ส่วนผมก็มองว่าคลิปนั้นมีความพยายามนะครับที่จะสร้างค่านิยมใหม่ๆนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนพิการนะครับให้มีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองเนี่ยให้มากขึ้นนะครับก่อเกิดแรงบันดาลใจนะครับด้วยการนำความชอบนะครับมาเป็นผลิตเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
ซึ่งทุกคนทำได้ขอเพียงแต่มีความมั่นใจครับ
ครับ
ในส่วนของคนทำสื่อคาดหวังประโยชน์อะไร ก็คือคาดหวังว่าคนหูหนวกที่มีโอกาสได้ดูคลิปวิดีโอนี้ จะมีความคิดริเริ่มใหม่ๆ และทำสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ
ครับผมและส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็คือดีไม่ดีอย่างไรนะครับสังเกตได้อย่างไรนะครับอันนี้ผมมีความรู้สึกว่าข้อดีของคลิปนี้ก็คือว่าผู้ที่ผลิตสื่อนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนพิการทางการได้ยินเสียเองบอกเล่าประสบการณ์จากตัวเองนะครับเป็นสาระที่ดีๆที่อยากจะบอกคนอื่นต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโจทย์ของรายการนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการทำงานนะครับหรือว่าข้อจำกัดในการสื่อสารเพราะเป็นการร่วมงานกันระหว่างคนพิการและก็คนทั่วไปนะครับผมแต่ว่าการผลิตนี้เนี่ยก็ได้เอาบุคคลจริงๆมากล่าวอ้างแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ คุณครูครับเป็นยังไงบ้างครับผลงานของเราถ้าเต็ม10นี่ครูให้เท่าไหร่ครับ
ให้เต็ม10เลยครับ
โอ้โหเต็ม10เลยเลยฮะขอบพระคุณมากครับครูครับ จากภารกิจของเราในวันนี้นะครับนอกจากจะทำให้เห็นความสามารถและทักษะในการผลิตสื่อของน้องๆทั้งสองคนแล้วนะครับผมยังทำให้เห็นด้วยนะครับว่าน้องๆเนี่ยสามารถจะเป็นผู้รับสื่อที่ดีได้ด้วยนะครับจากการอบรมสั่งสอนในการรู้เท่าทันสื่อจากครูก้าวนั่นเองครับครูก้าวครับในช่วงท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากไว้หน่อยไหมครับ
ก็คืออยากจะฝากว่า เราเนี่ยจะต้องรู้เท่าทันสื่อ
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้สื่อเนี่ยให้มาเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องไม่ตกเป็นเหยื่อของสื่อ
ครับ
นะครับเราต้องรู้จักการพินิจพิจารณาเลือกเสพสื่อให้เหมาะสมมากที่สุดครับ
ครับผมฮะและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับครูก้าวคณาทิพย์ภัยพิบูลยกิจนะครับผมน้องแบมและก็น้องแนนด้วยนะครับจากโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆนั่นเองนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเรามาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็มาทำภารกิจนะครับขอบพระคุณทั้ง3ท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ และกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการ D-มีดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ